Yes, I be your woman. Yes, I be your baby. Yes, I be whatever that you tell me when you're ready. Yes, I be your girl, forever your lady. You ain't never gotta worry. Yes, I be your woman. Yes, I be your baby.
มอง ใครเรามองกระจก
Yes, I be whatever that you tell me when you're ready. Yes, I be your girl, forever your lady. You ain't never gotta worry. I'm down for you, baby. Uh, best believe that when you need that, I'll provide that. You will always have it.
ขอให้มันต้องมีความตั้งมั่นอยู่ข้างในนะ นึกออกไหมถ้าเกิดมันกระจายปุ๊บมันจะไม่ได้นะเพราะฉะนั้นหาความตั้งมั่นในตัวเองให้เจอนะครับเราก็ขอให้จงเชื่อมั่นในตัวเองนะเพราะถ้าคนอื่นผิดปุ๊บเนี่ยเราจะหลุดตามเขาไม่ได้
การตั้งสติ การตั้งมั่นเพื่อทำให้จิตใจแน่วแน่อยู่กับการเต้น เป็นหลักคำสอนพระพุทธศาสนาสำคัญ ที่ครูไมค์เจ้าของแนวคิดการเต้นวิถีพุทธนำมาใช้ในการสอนเต้น เพื่อให้นักเรียนมีสมาธิอยู่กับการเต้นในทุกท่วงท่าค่ะ ซึ่งการตั้งสติให้แน่วแน่จะทำให้นักเรียนจำท่าเต้นได้แม่นยำ และยังทำให้เกิดความมั่นใจในตัวเอง มั่นใจในท่าทางที่จะแสดงออกไป จิตใจไม่วอกแวก ไม่เปรียบเทียบท่าเต้นของตนเองกับผู้อื่นค่ะ
ทุกคนจะเริ่มงงว่าเฮ้ย มันคือยังไงอะเต้นไปสวดมนต์ไปหรือเปล่าหรือมีท่าสวดมนต์อะไรหรือเปล่าจริงๆผมบอกได้เลยว่ามันเป็นการเรียนเต้นปกติเนี่ยแหละครับแต่เราเนี่ยดึงสาระสำคัญของศาสนาพุทธเนี่ยก็คือ เราเราต้องการให้ให้คนรุ่นใหม่เนี่ยรู้จักกับคำว่าพุทธะ มีสภาวะจิตที่เป็นพุทธะนั่นก็คือการรู้การตื่นการเบิกบานนะครับการรู้ตื่นเบิกบานเกี่ยวข้องได้ยังไงเราต้องการให้คนรุ่นใหม่รู้จักตัวเอง นะครับพอรู้จักตัวเองปุ๊บเนี่ยเขาจะตื่นขึ้นมาทำในสิ่งที่เขารัก
และเมื่อจบคลาสสอนเต้น ครูไมค์จะมีการประชุม เพื่อให้นักเรียนบอกจุดข้อควรปรับปรุงของตัวเอง ซึ่งเป็นการพิจารณาตนเอง ก่อนที่ครูไมค์จะให้คำแนะนำที่ถูกต้องในการเต้น พร้อมกับให้นักเรียนนั่งทำสมาธิเป็นเวลา ห้าถึงสิบ นาทีก่อนกลับบ้านค่ะ โดยการเต้นวิถีพุทธนี้สามารถเรียนได้ตั้งแต่เด็กเล็กอายุ สี่ ขวบ ไปจนถึงผู้สูงอายุที่มีอายุมากกว่า หกสิบ ปีเลยทีเดียวค่ะซึ่งนักเรียนแต่ละกลุ่มก็จะมีประเภทการเต้นที่แตกต่างกันออกไปตามความเหมาะสม ทั้งฮิปฮอป แจ๊สแดนซ์ ยิมนาสติก แต่ในทุกๆคลาสจะเน้นย้ำเรื่องของการตั้งสติ พิจารณาตนเอง และการนั่งสมาธิค่ะ นอกจากนี้แล้วครูมายังสอดแทรกเรื่องการเจริญเมตตาด้วย คือการรู้จักให้ รู้จักแบ่งปัน เพราะโดยธรรมชาติของเด็กแล้ว เขาอยากเก่งคนเดียวเพราะจะได้รับคำชื่นชมครูไมค์จึงเน้นย้ำให้นักเรียนต้องสอนเพื่อนด้วย และเขาจะรู้สึกภูมิใจที่ได้ใช้ความสามารถของตนเองในการช่วยเหลือคนอื่น นับเป็นการสอนที่จะทำให้เด็กรู้จักการแบ่งปัน เลิกความเห็นแก่ตัว สร้างนิสัยการรู้จักให้ไปจนโตค่ะ